ให้มี ตบะมีความอดทนอาตาปีที่นั่นคือตบะคือความอดทนอดกั้น นะเราจะเห็นว่าอาตาปีสัมปชาโนสติมาสติปัฏฐานทุกหมวดจะเริ่มต้นด้วย คำสามคำนี้ถ้าไม่มีคำสามคำนี้หมายความสติปัฏฐานก็ไม่สามารถจะดำเนินไปได้ เพราะนั้นอาตาปีหมายถึงตัววินัย ด้วย ตัวสติด้วย สัมปชาโน เป็นส่วนที่จะเป็นธรรมเป็นปัญญา สติกับ วินัยมาด้วยกันสติกับวินัยมันจะเป็นไปได้ก็อาศัยขันติความอดทน เพราะฉะนั้นสัญญาณแรกที่พระพุทธเจ้า ได้แสดงให้เรารู้ว่ามีความสำคัญก็คือแม่ธรณีบีบมวยผม แม่ธรณีหมายถึงแผ่นดิน ซึ่งหมายสัญลักษณ์ของความอดทนอดกลั้นอย่างสูงเพราะแผ่นดินมันรับได้ทุกอย่าง ไม่ว่าเขาจะเผา เราก็จะเอา สิ่งที่ เน่าเหม็นทั้งหลายไปฝังหรือใครจะขุดจะกลจะทำลายมันก็ไม่เคยบ่นเคยว่า จิตที่มีความอดทนนั้นก็จะเมื่อถูกการกระทบทุกๆระดับ ก็จะอดได้ทนได้ บอกว่าเป็นเรื่องจำเป็นคือแม่ธรณี คือ บีบมือผมด้วย บีบมือผมหมายถึงว่านอกจากอดทนอดกลั้น สัตว์ทั้งหลายมันไม่มีความอดทนอดกลั้น ถึงมีแต่มันมีอดทนด้วยความไม่รู้เช่นเวลามัน วัวควายมันตากแดดกินหญ้ามันตากแดด ได้ทั้งวันเนี่ยถือว่ามันอดทนไหมอดทนกว่าคนไหม เวลาฝนตกมันตากฝนได้ทั้งวันถือว่ามันอดทนกว่าคนไหม มันอดทนโดยสัญชาตญาณ มันก็แต่มันไม่มีความสำนึกว่ามันจะอดทนแต่มันทน เพราะมันไม่รู้วิธีจะป้องกัน นั้น ในตัวอดทนแบบไม่รู้เนี่ยเป็นอดทนแบบสัญชาตญาณ จะกลายเป็นความกดข่มบังคับในเวลาต่อไป และกลายเป็นระเบิดเมื่ออดทนนั่นมันถึงที่สุดมันก็จะเป็นระเบิดออกมาบันดาลโทสะ เพราะนั้นอดทนโดยสัญชาตญาณคนทั่วไปที่ทนอย่างเมื่อความอดทนบีบคั้นมากขึ้นมากขึ้นทนไม่ไหวก็ยังกลายเป็น ตัว ระเบิดออกมาเพราะนั้นมนุษย์จึงสั่งสมอาวุธและระเบิดเอาไว้เพื่อไปถึงความอดทนระดับหนึ่งแล้วทนไม่ไหวก็จะใช้ อำนาจทำลายล้างกัน นี่เป็นสัญชาตญาณนำไปสู่การทำลายล้างเมื่อความอดทนถึงที่สุด แต่เมื่อพระองค์ได้ค้นพบว่า ความอดทนที่จะนำไปสู่การ ไม่ทำลายล้างเนี่ยไม่สั่งสมความพลังลบพลังทนเอาไว้ทำอย่างไร ก็ต้องบีบมวยผมการบีบมวยผมเป็นสัญลักษณ์ของการใช้ปัญญาบีบ น้ำออกจากมวยผม หมายความว่าเราต้องใช้สติปัญญาสมอง พิจารณาเป็นสัญญาณแรกที่พระองค์ได้สอนธรรมแต่ว่าไม่มีใครคิดถึงมันเป็นเพียงสัญลักษณ์ เราทนง่วงทนเหงาเนี่ยเรามีวิธีแก้ วิธีแก้นั่นคือการบีบมือผมคือใช้ปัญญาถ้าคนไหนทนง่วงทนเหงาต่อไปอย่างอดทนอดกั้นโดยที่ไม่มีวิธีแก้เรียกว่าอดทนแบบสัญชาตญาณไม่มีปัญญา แต่คนไหนเริ่มรู้ว่าง่วงแล้วจะต้องแก้แบบนี้แบบนี้หาวิธีแก้เรื่อยๆ ใช้ทุกวิธีทางการใช้อุบายต่างๆนั่นเองเรียกว่าการใช้ปัญญาอุบายในการแก้ในสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา เพราะนั้นแม่ธรณีบีบมวยผมจึงเป็นสัญญาณคำสอนแรกของพระพุทธองค์ แต่น้อยคนที่จะไปตีบทปริศนาตรงนั้นให้แตกให้ใช้ได้ เราทั้งหลายเนี่ยเราอดทนแบบไหน แบบสัญชาตญาณหรือแบบปัญญาญาณ ถ้า เราไม่มีการฝึกฝน ภาวนาเนี่ยความอดทนในระดับ ศีลธรรม ความอดทนในระดับวัฒนธรรม ความอดทนในระดับจริยธรรม มันมีข้อจำกัด อย่างคนที่มีการศึกษาก็จะมีความอดทนระดับหนึ่ง แต่ว่า เมื่อมีอะไรบีบคั้นมากๆเข้า ความทนก็มีจำกัด แต่ว่าคนที่มีการศึกษามีปัญญาแบบโลกโลก เขาก็จะ แปลงความอดทนให้เป็นปัญญาได้แต่เป็นปัญญาแบบโลกแก้แค้นเอาคืนอย่างแนบเนียนเขาจะมีการทำลายล้างอย่างแนบเนียน แต่คนที่ไม่มีการศึกษาไม่มีปัญญาในระดับนั้นก็จะเป็นการอดทนที่จำกัดแล้วก็ใช้วิธีการแก้คืน แก้แค้นเอาคืนนะอันนี้คือปัญญาแบบโลกียปัญญาก็อย่างมากก็คือการ ทำความอดทนนั้น ให้ได้ระดับหนึ่งแต่เมื่อจะไปใช้ปัญญาก็ใช้ปัญญาแบบทั้งโลกคือยังมีการทำลายล้างอยู่แต่ว่าใช้ความแนบเนียนมากขึ้น แต่ ยังไม่ปลอดภัย ดังนั้นเมื่อคนที่ใช้ หันมาใช้อดทนแบบในระดับสูงกว่า วัฒนธรรมศีลธรรมและจริยธรรมมาเป็นความอดทนระดับสมถะ ซึ่งมีการระบายด้วยความอดทนอดกลั้นด้วยตบะจึงเกิดคำว่าอาตาปีเกิดคำว่าตบะเกิดขึ้นเพราะนักพรตทั้งหลายนักบวชทั้งหลายเขาอดกลั้นได้
หรือว่ากดข่มโดยที่ต้องไม่
ดังนั้นตัวอดกลั้นในระดับของ สัญชาตญาณพัฒนาสูงสุดในระดับสมถะเท่านั้น คือมีความอดทนอดกลั้นเป็นสมาธิจนจิตเป็นสมาธิสงบก็สามารถสะกด ความ ไม่พอใจความอดกลั้นความอดทนของร่างกายทั้งหลายนี้
วิบากตามมาให้ได้ระดับ
ร่างกายแล้วก็ถูก ความอดทนอดกลั้นนี้เผาผลาญ
อายุสั้นไป
แล้วก็มีระดับสมถะเพราะฉะนั้นพวกที่นั่งสมถะสามารถนั่งได้นานๆและทนอะไรได้นานๆเพราะการใช้สมาธิ ระดับศีลธรรมก็ได้
ระดับสม
แต่พอเราได้มาเจริญวิปัสสนา ความอดทนนั้นยกระดับจากสมถะ ขึ้นมาเป็นวิปัสสนา ก็คือมีการ กระจาย กำลังความอดทนนั้นให้เป็นตัวรู้ขึ้นมา แทนที่จะเป็นตัวรู้แบบกดข่ม แต่เป็นตัวรู้แบบ ปรับแก้ โดยใช้สติสัมปชัญญะและปัญญาเข้ามาช่วย ดังนั้นการเจริญสติที่ เป็นไปทางสมถะ ก็จะเป็นตบะ แต่ใช้สติไปทางวิปัสสนาก็จะเป็นสัมปชัญญะและปัญญา โดยผ่านสมาธิเป็นตัวกลาง ดังนั้นเองการเจริญสติที่
ส่วนแบ่งเป็นกอง
เราทำวันนี้ท่านถึง 4กอง
ที่แบ่ง
สติที่เป็นไปในกาย สติที่เป็นไปในกาย ก็แก้ไขปัญหา เรื่องกายได้ให้ครบทุกส่วน ที่เราสวดไปตอนเช้า นะ การแก้ปัญหาทางด้านร่างกายให้ครบทุกส่วนได้ ซึ่งได้กล่าวไปในวันก่อนมีถึง6วิธี นะ ถึง6วิธีวิธีแรกก็ใช้ การเคลื่อนไหวของลม การเคลื่อนไหวของลมหายใจ
กันการเคลื่อนไหวของธาตุสี่
ก็สามารถลม หายใจบำบัดความ บำบัดที่ความเครียดภายในให้ผ่อนคลาย การเคลื่อนไหวร่างกายอีบทใหญ่และอีบทย่อยที่สวดไปนั้นเป็นการผ่อนคลายความตึงเครียดของร่างกายอันเกิดจากกฎไตรลักษณ์เนี่ยภายนอกเพราะนั้นเราจึงมีการยืนเดินนั่งนอนและการอีบทย่อยเข้ามาผ่อนคลายความไม่สบายทางกายภายนอก นี่เขาเรียกว่าเป็นใช้ธาตุสี่
นั้นใช้
คือธาตุลม ธาตุลมมันเกิดจากลมหายใจเช่นเรานั่งแล้วรู้สึกตึงข้างในหายใจลึกๆมันจะผ่อนคลายทันที หายใจลึกๆออกซิเจนเข้าไป ผ่อนคลาย ในส่วนที่หนึ่งคือท่านใช้อานาปานสติ กับธาตุสี่มาบวกกัน นะ
ส่วน แล้ว
กายานุปัสสนาในหมวดที่สองที่สามคือบำบัดความ การเปลี่ยนแปลงเกิดจากกฎอนิจจังที่นำไปสู่ทุกข์เนี่ยความเครียดแล้วนั่งไปนานๆการเปลี่ยนแปลงของเลือดลมต่างๆมันไม่สะดวก พอเราเคลื่อนไหวปั๊บเนี่ยเลือดลมเดินสะดวก ความตึงเครียดก็ผ่านไปคลายไป ลักษณะตัวที่ อาตาปีที่ใช้สติสัมปชัญญะเข้าไปบำบัดอย่าง ถูกต้องประกอบด้วยธาตุลมนี่เอง ตัวตบะที่มันเป็น สมถะก็เริ่มเป็นวิปัสสนาขึ้นมาท่านจึงใช้ไม่ใช้คำว่าตบะท่านใช้ว่าอาตปะหรืออาตาปี คือมีความทนแต่ว่ามีความทั่วพร้อมในการทน คือมีสติสัมปชัญญะ ดังนั้นเมื่อมีการ พัฒนาในสมถะในระดับที่จะนำไปสู่วิปัสสนาก็โดยอาศัย หลักทั้ง6ประการประการที่2คือ อิริยาบถ4และประการที่3สัมปชัญญะบวกกัน ทีนี้ อาการมาดูทางร่างกาย มาดูทางร่างกายทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดอวัยวะของเราหรือ อาการอวัยวะของเรา32ชิ้นเนี่ยมีอาการคือ2อาการคือการสบายและไม่สบาย นะอาการสบายและไม่สบายอาการสบายเรียกว่าสุขเวทนา อาการไม่สบายเรียกว่าทุกขเวทนา นะ เราก็ใช้อาการสบายไม่สบายนี่เองเป็น ตัว ตามรู้
เรียกว่าเวทนารูปกับนาม
ระหว่าง นะเวทนาทางกายคือความสบายไม่สบาย และความสบายและไม่สบายทำงานร่วมกันแล้วจะต้องมี สิ่งในร่างกายจะมีของเสียเกิดขึ้น คือสิ่งที่ไม่สวยไม่งามเรียกว่าอสุภะในเรื่องการบำบัดร่างกายให้ถึงพร้อมอย่าง
เพราะฉะนั้นจึงเป็น
ถูกต้องเนี่ยท่านจึงใช้ ถึง6ลักษณะ ก็คือ1อาจลมหายใจอันที่2อิริยาบถใหญ่อันที่3อิริยาบถย่อยอันที่4ธาตุสี่อันที่5อาการ32อันที่6ก็คืออสุภะ ทั้ง6ประการเนี่ยถ้าบริหารจัดการใช้อย่างถูกต้องแล้วก็จะมีความเข้มแข็งพร้อมที่จะทำให้
ร่างกาย นี้อยู่ได้
วิปัสสนาเจริญได้ เรื่องของร่างกายทั้ง6อย่าง ทีนี้ ท่านก็เห็นว่าในส่วนของร่างกายถ้าหากว่าไม่มีความแยบคายละเอียดลงไปอีกรู้อันเกิดจากกายเนี่ย
ย่อยตัว
ก็ยังไม่มากพอที่จะนำไปสู่ ตัวปัญญาขั้นวิปัสสนา ท่านจึงแยกหมวดที่สองออกมาจากกายเรียกว่าเวทนา นะ เวทนาเพราะฉะนั้นในส่วนกายท่านแยกเป็นหกแต่เวทนาท่านเหลือแค่ สามอาการเท่านั้น สามอาการคืออาการที่สบายไม่สบายแล้วก็เป็นกลาง ที่เราเรียกตามภาษาปริยัติว่าทุกขเวทนาสุขเวทนา
สามอาการแค่นี้
อทุกขมสุขเวทนา ร่างกายของเรา คือสบาย ไม่สบายแล้วก็ ยังไม่ชัดว่าสบายหรือไม่สบายในช่วงที่เราเปลี่ยนเนี่ย สมมติเรานั่งไปนานๆแล้วหนักเรารู้สึกไม่สบาย ก่อนที่เราจะขยับเอาตัวความไม่สบายออกไปเนี่ย ท่านให้ตามรู้ตรงเนี้ย ตามรู้ว่าความ ไม่สบายทำให้เกิดอะไรความสบายทำให้เกิดความพอใจ และตัวคำว่าเป็นกลางเกิดตอนไหน เกิดตอนที่กำลังเปลี่ยนเช่นว่าเราจะเปลี่ยนท่าการเข้าไปดูการเปลี่ยนจากไม่สบายเป็นสบาย ตรงนั้นเองตัว ปัญญาตัวรู้มันเกิด ตัวรู้มันเกิดจึงเป็นตัว อทุกขมสุขเวทนาก็เปลี่ยนมาเป็นตัวปัญญา คือตัวรู้ขึ้นมาแต่ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะไม่รู้
เราง่วงหนักก็
เราไม่รู้เพราะเราไม่ได้ใช้ปัญญา
นั่ง
ก็โมหะเข้าครอบงำนะพอโมหะครอบงำเราก็ไม่สามารถจะแก้ได้ นั่นคือตัว จิตของเราไม่ตื่นจิตของเราหลับไหล หรือจิตของเราอ่อนเกินไปที่ตื่นไม่ได้ นะ เราจะเห็นว่านี่คือตัวอุปสรรค ในการภาวนาก็คือการไม่มีหรือสติอ่อนเกินไป
สติ
ถ้าสติอ่อนในระดับต้นคือไม่สามารถจะเอาชนะนิวรณ์ได้ เมื่อสติอ่อนปัญญาก็อ่อนไปด้วยในแง่ของปัญญาโลกุตระก็อ่อนไปด้วยจะมีปัญญาโลกิยะดีแต่ปัญญาโลกุตระ ยังใช้ไม่ได้ เพราะบทเรียนบทแรกที่จะต้อง พิสูจน์เราคือการ แก้ไขบำบัดนิวรณ์ได้ บำบัดนิวรณ์ทั้งห้าตัวหนึ่งความขี้เกียจเรียกกามฉันทะสอง ความหงุดหงิดงุนง่าน วิตกกังวลเรียกพยาปาทะสามความง่วงเหงาหานอนสลึมสลือ ไม่กระปรี้กระเปร่าถีนมิทะอันที่สี่ตัวฟุ้งซ่านวุ่นวายวิตกกังวลเลื่อนลอยชอบ
ไม่มี
แสดงออกการพูดคุยโดยไม่รู้ตัว นั่นคือการฟุ้งซ่าน คือในวินิวรณ์ตัวที่สี่ ควบคุมตัวเองไม่ได้โดยเฉพาะผู้หญิงนั่งข้างหลังกำลังคุยกันนะควบคุมตัวเองไม่ได้ เพราะขาดสติอย่างแรงนะ และตัวที่ห้าคือตัวสงสัย ว่าใช่หรือไม่ใช่ เพราะนั้นตัวนี้เราจะเห็นว่าเบื้องต้นเนี่ยนิวรณ์ทั้งห้าตัวถ้าเราผ่านไม่ได้เนี่ยไอ้ขั้นสูงขึ้นไปไม่ต้องพูดถึงอ่ะเพราะอันนี้ตัวเป็นตัวพิสูจน์อันแรกว่าเรามีสติหรือ เสียสติ ตัวนี้จะเป็นตัวพิสูจน์ นะเบื้องต้นถึงจะเอาตัว ธรรมานุปัสสนาซึ่งเราจะสวดในเวลาต่อไปท่านจะเอามาสวดก่อน
นิวรณ์ชุดแรกนิวรณ์ชุดแรก
นะ อันนี้คือในส่วนของเวทนา นั้นเวทนาในส่วนที่พอใจที่เราสั่งสมเนี่ย มันจะกลายเป็นนิสัย กลายเป็นนิสัยของ
พอใจ
พอใจที่ระดับที่เป็นกลางอยู่ยังไม่เป็นตัวกิเลส เรียกว่า โสมนัส ยังเป็นกุศลได้อยู่ โสมนัสเวทนาถ้ามีสติมาทัน แต่ถ้าสติมาไม่ทันโสมนัสตัวนี้จะมีความรุนแรงขึ้นเรียกว่าอภิชา อภิชานี่เริ่มเป็นต้นต่อที่ตัวสติปัฏฐานสูตรเนี่ยจะต้องไปแก้ไขตัวนี้อภิชาและโทมนัส แต่ถ้าอยู่ในขั้นโสมนัสเนี่ยยังเปลี่ยนแปลงเป็นกุศลได้อยู่แต่พอไปในขั้นอภิชาคือการเพ่งที่อยากจะ ได้ความสบายมากกว่านี้เริ่มเป็น กิเลสเริ่มเป็น
เพราะการเจริญ
อาสวะสติจึงทำมาก ทำเจริญให้มากที่สุดเพราะอะไรเพราะเราอยู่กับความเคยชินมานานเท่าชีวิตเนี่ย ไอ้การที่จะเปลี่ยนความเคยชินให้มีความตระหนักรู้หรือกำหนดรู้เนี่ยมันยากเพราะนั้นอาศัยธรรมะเข้าไว้ ในนี้คือในวิธีการหลวงพ่อเทียน เพราะในวิธีการอื่นๆเนี่ยมันทำมากไม่ได้มันมีข้อจำกัด
มันก็ง่วงแล้ว
เช่นนั่งตามลมหายใจหรือนั่งทำหนอไม่เกิน3 ชั่วโมงมันก็ ติดสงบไปแล้ว ในวิธีการอื่นๆก็ตามที่พิสูจน์มาแต่ในวิธีการของหลวงพ่อเทียนใช้วิธีการเคลื่อนไหวแก้ไขเรื่อยๆโดยที่ไม่ยอมจำนนต่อนิวรณ์แต่ละตัว ปรับด้วยวิธีการต่างๆโดยไม่ใช้อาการที่นิ่งของกายแต่ใช้การเคลื่อนไหวของกายเพื่อมาแก้จิตในการเคลื่อนไหวของกายเราจะต้องมีสติสัมปชัญญะด้วยมันถึงจะไปแก้จิตให้เกิดปัญญาได้ปัญญามันจะเกิดได้โดยการทำงานของสติสัมปชัญญะ นะถ้าการเคลื่อนไหวด้วยไม่มีสติสัมปชัญญะก็เป็นปัญญาไม่ได้ตัวรู้ตัวนั้นก็ไม่ใช่เป็นตัวรู้ที่ถูกต้อง นะ ใน ระดับของ เวทนา นะในระดับของเวทนา ก็คือความรู้สึกพอใจนั่นเอง มันก็ไต่ระดับไปเรื่อยๆพอเป็นอภิชฌาแล้วเกิดนันทิคือความเพลินในความสบายอันนั้น พอเพลินในความสบายอันนั้นก็เกิดตัวราคะ นันทิราคะ ก็อยากจะได้รับ นันทิราคะก็ยังไม่มีสติตามรู้อีก มันก็จะเปลี่ยนเป็นดูความอยาก และตัณหานั้นก็ยังไม่มีสติตามรู้ก็เป็นกามตัณหา กามตัณหาก็เปลี่ยนเป็นกามฉันทะ เปลี่ยนเป็นกาม มุปาทานเปลี่ยนเป็นโลภะ เปลี่ยนเป็นกามาสวะไปเรื่อยๆตามรากของมันแยกออกไปเรื่อยๆจากที่เรามีความรู้สึกสบายกายแต่ไม่มีสติตามรู้เท่านั้นน่ะมันแตกงอกออกรากไปเป็น10 ราก20 รากอย่างที่เราเรียนมา แต่เราไม่เคยตระหนักรู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันมีความสำคัญยังไงเราก็อยู่กับความพอใจไม่พอใจเราจะเรียนไป มากขนาดไหนเป็น นักธรรมเป็นบาลีเป็นมหาปริญญาเป็นด็อกเตอร์เป็นศาสตราจารย์ก็ไม่สามารถจะพ้นจากการครอบงำของความพอใจและไม่พอใจได้จนกว่าจะมาเจริญสติ แต่เมื่อมาเจริญสติแล้วสติยังไม่ถูกต้องก็แก้ไขยังไม่ได้ ยังไม่เป็นสัมมาสติ ยังเป็นมิจฉาสติอยู่ในระดับมิจฉาสติแม้แต่นิวรณ์ยังเอาชนะมันไม่ได้ นะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนมาเป็นสัมมาสติให้ได้ เพราะฉะนั้นสัมมาสติก็หมายความว่าจะต้องใช้อุบายทั้ง6ประการเนี่ย ของกายให้ครบ